สวัสดีครับ คลิปนี้มาลง สาย Hapgido เป็นแนวทางอีกคลิปครับ คลิปที่แล้วเราเป็นสายซูโม่มันต้องใช้จ็อบแล้วก็ใช้ หนังสือ เปลี่ยนสาย ซึ่งมันอาจจะต้องเพิ่มงบขึ้นมา และด้วย Hapgido ช่วงนี้ราคาค่อนข้างจับต้องถึงได้ แต่อาจจะมีความลำบากในการลง อันนี้ผมปรับเปลี่ยนเป็นแคสทั้งหมดเพื่อจะไม่ให้มี E พิเศษ status เอาจริงๆ เอาแค่ E โจ๊กตายก็พอแล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมา คลิปหน้าๆจะเป็น คลิปจัดเซต E โจ๊กสายฮับทีเดียวตายครับ อันนี้ก็ใช้เป็นฉายา E แรง เราได้อยู่ตำแหน่งบน ตำแหน่งบนกับตำแหน่งล่างเป็นตำแหน่งที่อาจจะมีโอกาสพลาดได้ ขึ้นอยู่กับความชำนาญของแต่ละคนด้วยนะครับ แต่บางทีถ้าเผลอ ก็พลาดได้ เพราะว่าสองตัวตรงกลางนี้มันจะ รออย่างเดียวแล้วกด E ได้เลย แต่สองบนล่างมันต้องมีการขยับตัว ตรงนี้ใช้เป็น E 2 ทีแล้วก็มีลง D แต่บางคนเขาก็ใช้แบบทีเดียวได้ทั้งหมดเลย ไม่แน่ใจว่าเขาทำยังไง สำหรับผู้เล่นใหม่หรือคนอยากจะเล่นฮับ ลงแลนโดยที่ไม่ใช้เซตก็เป็นทางเลือกที่โอเค เล่นพอเล่นได้อยู่ พอเล่นได้ ถ้าเล่นสีจอธรรมดา ชิวๆ เล่นไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มชิน กับลายเดิน สายฮับถ้าถึงด่านบอสโจ๊ก ตรง2ตำแหน่งตรงกลาง เราจะไม่ขยับตัวเลย เราจะรอบอสให้เดินมาอย่างเดียวแล้วก็กด E ส่วน2ตำแหน่งบนล่างเราก็ต้องขยับตัว อันนี้เราจะเดินลงมา แล้วก็กด E แล้วก็กด E ส่วนตำแหน่งที่เรายืน Hapgido นี่เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะชิล เพราะว่าเราไม่ต้องเดินรอแค่มันโผล่มาจากขอบหน้าจอ ถ้ามันโผล่มาจาก
ชั่วอายุคน จะทำให้คุณไปที่ที่ต้องการ ซึ่งคุณก็ได้เห็นประสิทธิภาพของมันแล้ว ในเรือสำราญ อาชาพิยศ ให้ผู้ดื่มแข็งแรงฟิตปังยากระตุ้นสำหรับหนุ่มที่นกเขาไม่ขัน
ผู้คนในนั้นนะครับก็ต้องหิวโหยกันมากมายครับจนกระทั่งไปหาอะไรแปลกๆมากินอย่างเช่นจิ้งหรีดจิ้งโก่งตั๊กแตนอะไรที่ประดับตามพื้นหญ้านั่นแหละหรือถ้าจะให้ dark ไปกว่านั้นนะครับมันก็จะมีชาวเกาหลีเหนือบางคนฮะที่ได้หายตัวไปซึ่งหนึ่งในจำนวนของคนที่หายไปนั้นน่ะเขาก็ว่ากันว่ามันเกิดจากการที่ประชากรได้หิวมากจนต้องแอบล่าจับกันมากินเองครับฟังดูแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันก็เหมือนจะเวอร์วังเกินไปนะฮะแต่เอาจริงๆมันก็ไม่ได้เวอร์วังมากเกินไปกว่าที่มนุษย์เราจะทำได้นะครับ คือก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็เคยมีการทดลองมนุษย์ฮะให้เขาเนี่ย